มากินผลไม้หวานๆย้อนไปสมัยเด็กๆรอบหมู่บ้านกันครับ น้ำน้อยน้ำแน่ นี่สมัยเด็กๆเนี่ยชอบกินนะครับ เนี่ย เด็ดออกมาแล้วก็ขยี้อย่างนี้เนี่ย ขยี้เสร็จแกะแกะหัวมันออก มดแดงจะชอบอยู่ด้วยมันจะหวงเนี่ยน้ำมันจะอยู่ในนี้เห็นไหมน้ำมันจะอยู่ในนี้ เนี่ยดูเลย อืมรสชาติแบบจะหวานเจี๊ยบเหมือนน้ำผึ้งเลย อืมอร่อย ย้อนไปสมัยเด็กๆเลยนี่ แกะออกเดี๋ยวดิดูดิน้ำเห็นไหมเห็นไหมเห็นน้ำไหมที่หัว อ่า นี่รสชาติเหมือนน้ำผึ้ง อืม หวานมาก มะยมหวานหวาน เนี่ยใครเคยกินมะยมหวาน อืม หวานจริงๆครับ ใครเคยกินช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับใครเคยกิน บ้านใครมี อุ้ย หมากกล้วยเตาหรือหมากไข่เตาเนี่ย ผลไม้บ้านนอก ใครเคยกินบ้างครับ เนี่ย ลักษณะ จะเป็นแบบนี้ อืม หวาน ตะขบขี้นก หวานหวาน อืม นี่ผลไม้ตอนเด็กๆชอบมาก นี่มีอีกเดี๋ยวมีอีก มันเบอรี่สดสด อ่ะ อืม หวานเฉย อืม เดี๋ยว มีอีก นี่ต้องหากินลูกดำๆมันจะได้หวาน หมักพด หวานหวาน หมักพดเนี่ยลักษณะมันจะเหมือน น้อยหน่านะครับ เนี่ย เริ่มจะเริ่มจะเน่าแล้วแต่พอกินได้ อืม อืม